ถ้ามีคนมาถามคุณว่า คุณครับ ถ้ารวยเป็นเศรษฐี คุณจะเอาเงินไปทำอะไรบ้าง คุณจะตอบว่าอย่างไร และใช้เวลาเท่าไหร่ ในการตอบคำถามนี้
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง
ปกติแล้วนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะถูกถามว่าอยากรวยไหม หรือว่าอยากมีเงินไหม ซึ่งคำตอบเนี่ยมันสุดแสนจะง่ายดายนะครับ นั่นคือตอบว่าอยากหรือไม่อยาก แต่ถ้าหากโดนถามด้วยคำถาม คุณครับ ถ้ารวยเป็นเศรษฐี คุณจะเอาเงินไปทำอะไรบ้าง คุณจะตอบว่าอย่างไร คำถามนี้นะฮะดูเหมือนเป็นคำถามง่ายๆนะฮะ แต่คำตอบของคำถามนี้มันตอบยากมาก บางคนอาจจะตอบได้ทันทีนะครับ เพราะคิดคำตอบนี้มานานแล้ว บางคนอาจจะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง เพราะไม่เคยถามตนเองด้วยคำถามนี้มาก่อน บางคนใช้เวลาตอบคำถามนี้เป็นปี บางคนอาจจะแม้กระทั่งไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ คุณลองถามตัวเองด้วยคำถามนี้ดูนะครับ บางทีคำถามนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณก็ได้ ใครจะรู้ เมื่อคุณถามคำถามตนเอง แล้วพยายามตอบโดยใช้ความรู้สึกของตัวคุณเองนะฮะ รวมถึงประสบการณ์ของตัวคุณด้วย คุณก็จะรู้จริงๆว่าคุณต้องการเงินไปทำอะไร และจำนวนเท่าไหร่สำหรับชีวิตคุณ คุณจะหลุดออกจากกับดักนะของความต้องการมีเงินมากๆ โดยไม่รู้ว่าจะมีเงินมากๆไปเพื่ออะไร คนส่วนใหญ่นะครับมักจะติดกับข้างต้นนะฮะ แล้วก็พาชีวิตไปในเส้นทางที่อาจจะไม่ใช่เส้นทางที่ตนเองต้องการอย่างแท้จริง ยิ่งใครตอบคำถามนี้ได้เร็วเท่าไหร่นะฮะ โอกาสที่จะมีความสุขและความสำเร็จในชีวิตได้เร็ว ก็จะมีโอกาสมากขึ้น สมมุติว่านะฮะคุณกำลังคิดบางสิ่งบางอย่างนะที่คุณอยากได้นะฮะ และในระหว่างที่คุณคิดอยู่นั้นก็มีชายคนหนึ่งโผล่แวบขึ้นมานะฮะ แล้วเขาก็ถามคุณด้วยคำถามต่างๆนะฮะ พอคุณตอบเขาก็จะพูดกับคุณว่า แล้วไงต่อล่ะ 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 และนี่คือบทสนทนาระหว่างคุณกับชายที่โผล่เข้ามานะฮะ เขาถามคุณว่าคุณจะทำอย่างไรหากคุณมีเงินรายได้ปีละ1 ล้านบาทนะฮะ สมมุติว่าผมเป็นคนที่ถูกถามคำถามนั้น ผมอาจจะตอบว่า ผมอาจจะซื้อบ้านหลังใหม่ นะ ชายคนนั้นก็ถามตอบผมว่า แล้วไงต่อล่ะ ผมก็ตอบว่าผมจะไปเที่ยวพักร้อนต่างประเทศกับภรรยา เขาก็ถามผมต่อว่า แล้วไงต่อล่ะ ผมซื้ออะไรสักอย่างให้ภรรยาและก็ครอบครัวของผม เขาก็ถามผมต่อว่า แล้วไงต่อล่ะ ผมก็ตอบว่าในที่สุดผมก็ได้ทำตามความฝันของผมสักที เขาก็ถามผมต่อว่า แล้วไงต่อล่ะ ผมก็นั่งนึกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ตอบว่า นอกจากนั้นเนี่ยผมก็คงทำสิ่งเดียวที่ผมทำอยู่ทุกๆวันนะครับคือนึกอะไรไม่ออกแล้วก็ตอบมานึกถึงสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันถ้าคุณลองคิดดูดีๆนะครับเมื่อคุณมีเงินมากขึ้นคุณก็จะคิดที่จะใช้เงินนั้นก่อนนะฮะจากนั้นคุณก็จะกลับมาทำสิ่งเดิมๆเสมอเลยนั่นคือการใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะแน่นอนครับถ้าเกิดคุณมีเงินมากขึ้นเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกังวลกับเรื่องค่าใช้จ่ายรวมถึงการ ใช้ชีวิตนะครับเพราะว่านั่นมันเป็นเรื่องใหญ่เมื่อคุณคิดทบทวนและค้นหาคำตอบนะฮะของความต้องการเนี่ยคุณก็จะพบว่าคุณต้องการร่ำรวยเป็นหลักนะฮะเพื่อคุณจะได้ใช้จ่ายไปกับสิ่งต่างๆนะฮะบางคนอาจจะใช้จ่ายไปกับการท่องเที่ยวนะฮะบางคนใช้จ่ายไปกับความหรูหรานะฮะแต่เมื่อคุณใช้เงินจนหมดนะฮะคุณก็ยังต้องทำในสิ่งที่คนที่มีความสุขเขาทำกันนั่นคือการได้ตื่นขึ้นมาทุกๆวันนะฮะใช้เวลาในแต่ละวันอย่างมีความหมายนะแล้วก็สนุกสนานนี่แหละคือสาระสำคัญของความสุขในชีวิตนะฮะ ความคิดที่จะมีเงินมากมายนะมันจะฟังดูดีนะในหัวของคนส่วนใหญ่เสมอครับมันมีคำพูดหนึ่งนะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกพอสมควรนะที่แม้ว่าเงินจะฟังดูน่าตื่นเต้นนะในจินตนาการของคนคนหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายแล้วเงินเหล่านั้นมักก็จะกลับไปอยู่ที่เดิมเสมอนะโดยคนเหล่านั้นจะเก็บเงินส่วนเกินทั้งหมดไว้ในที่ที่มีประโยชน์เช่นในธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่นะจากนั้นก็กลับมาใช้ชีวิตแบบที่กำลังเพลิดเพลินอยู่ในปัจจุบันนะฮะ คนส่วนใหญ่เนี่ยมีเป้าหมายชีวิตนะฮะแต่เป้าหมายชีวิตเนี่ยในมุมมองของผมนะฮะแบ่งได้ออกเป็น2รูปแบบครับรูปแบบแรกก็คือเป้าหมายชีวิตที่กำหนดขึ้นมาตามค่านิยมของสังคมครับและรูปแบบที่2คือเป้าหมาย ชีวิตที่มีความหมายนะฮะที่สะท้อนออกมาจากความต้องการภายใน ที่แท้จริงของคนคนหนึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของค่านิยมสังคมครับดังนั้นจึงทำให้เป้าหมายชีวิตของพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่มีความหมายเพราะมันไม่สะท้อนความต้องการที่แท้จริงหรือความหมายที่แท้จริงที่มาจากภายในตัวตนของเรานะโดยสาเหตุนี้เองจึงทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยนะไม่รู้จักพอนะเพราะว่ามันเติมไม่เต็มสักทีไงเพราะว่าสิ่งที่เติมเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นความต้องการที่แท้จริงคนทุกคนเนี่ยมีความหมายของชีวิตนะฮะแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักไม่ค่อยฟังเสียงจากภายในของตนเองครับนะแต่เมื่อใดที่คุณค้นพบความหมายที่แท้จริงเนี่ยหรือความต้องการที่แท้จริงของคุณนะฮะคุณก็จะรู้ว่าคุณต้องการเงินเท่าไหร่นะฮะเพื่อเอาไปทำอะไรนะฮะบางทีคำว่าเศรษฐีเนี่ยอาจจะ หายไปจากพจนานุกรมคำศัพท์ในสมองของคุณเลย เพราะฉะนั้นนะครับถามตนเองนะฮะถามตนเองถามตัวตนข้างในของคุณทุกๆวันนะฮะว่าความหมายที่แท้จริงหรือความต้องการที่แท้จริงของคุณเนี่ยคืออะไรนะฮะเมื่อคุณตอบได้คุณก็จะค้นพบเป้าหมายที่มีความหมายของคุณ หรือว่า why ของคุณนั่นเองและณวินาทีนั้นนะครับคุณก็จะกลายเป็นเศรษฐีไปในทันทีเลยเศรษฐีที่มีความสุขแล้วเงินก็จะไหลเข้ามาหาคุณครับ 2คำถามข้างต้นนะก็จะนำมาสู่เรื่องการกำหนดไลฟ์สไตล์ครับนะหรือรูปแบบชีวิตที่ใช่สำหรับคุณนะเมื่อคุณมีรูปแบบชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ที่ใช่คุณก็จะสนุกกับชีวิตคุณนะฮะเมื่อคุณรู้ว่าคุณชอบทำอะไรจริงๆในโลกยุคปัจจุบันนะฮะคุณจะเห็นว่ามีผู้คนมากมายนะครับที่เลือกจะใช้ชีวิตในรูปแบบที่เขากำหนดนะครับเขามีความสุขแถมยังได้เงินด้วยนะฮะยกตัวอย่างเช่นนะสิ่งที่ผมเห็นประจำนะก็คือพวกยูทูบเบอร์นะฮะที่ผมชอบดูอย่างเช่นเบนซ์ไกจินแบกเป้เที่ยวคนเดียวนะหรือว่าดร.วิทย์สิทธิเวคินเนี่ยนะพอเราดู YouTube ของเขาเนี่ยสิ่งที่มันสะท้อนออกมาจากสิ่งที่เขาทำนะฮะ เขามีความสุขในสิ่งที่เขาทำนะแถมเขายังได้เงินจากสิ่งที่เขาทำด้วยนะครับสำหรับผมเนี่ยตอนนี้อายุ 59 ปีนะปีหน้าก็ 60 แล้วนะแต่ผมก็ยังสนุกอยู่กับการทำคอนเทนต์เหมือนกับคลิปที่ผมทำให้ท่านดูเนี่ยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นอาชีพที่2ของผมนะครับแต่ก็ทำให้ผมสนุกนะแล้วก็ได้แบ่งปันนะแถมยังสร้างรายได้ได้อีกด้วย นะถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ใช่รายได้อะไรที่มากมายนะครับแต่มันก็ตอบสนองรูปแบบชีวิตของผมในวัยขนาดผมนะได้เป็นอย่างดีครับนั่นก็คือการใช้ชีวิตที่มีความสุขนะในรูปแบบที่ผมต้องการนะอย่างแท้จริงครับและในแนวความคิดของผมนะฮะนี่คือการใช้ชีวิตที่ดีนะเมื่อคุณสามารถกำหนดไลฟ์สไตล์ของคุณได้เนี่ยคุณก็จะเต็มที่นะที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาซึ่งไลฟ์สไตล์นั้นนะเหมือนกับที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยแหละครับและเจ้าสิ่งนี้นี่แหละจะเป็นตัวบอกว่าคุณจะต้องใช้เงินนะหรือว่ามีเงินเท่าไหร่เพื่อให้คุณได้มาซึ่งไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องการ เมื่อคุณตอบ คำถามทั้ง3คำถามนะโดยการถามตัวตนที่แท้จริงของคุณเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าเส้นทางแห่งความสุขของคุณเนี่ยคืออะไรครับแล้วคุณต้องการเงินเท่าไหร่และทำอย่างไรเพื่อให้ได้มาซึ่งรูปแบบหรือว่าไลฟ์สไตล์ที่คุณได้วางแผนแล้วว่าเนี่ยมันใช่สำหรับคุณ คุณเห็นความแตกต่างหรือไม่ครับนะระหว่างคำถามถ้าเกิดมีคนมาถามคุณว่าคุณอยากรวยหรือว่าอยากเป็นเศรษฐีหรือไม่ซึ่งมันตอบง่ายมากนะฮะก็คืออยากหรือไม่อยากนะแต่ว่าถ้าเกิดมีคนมาถามว่าถ้าเกิดมีเงิน1ล้านบาทเนี่ยรายได้ต่อ1ล้านบาทต่อปีเนี่ยคุณจะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยนี่เป็นคำถามที่ตอบค่อนข้างยากนะต้องคิดต้องไตร่ตรองต้องถามตัวเองเราถึงจะตอบคำถามเหล่านี้ได้ซึ่งถ้าคุณตอบได้เนี่ยคุณอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณอย่าง สิ้นเชิงเลยนะฮะไปสู่เส้นทางชีวิตที่สามารถสร้างทั้งความสุขและความสำเร็จได้นะฮะแล้วก็เติมเต็มชีวิตถ้าเกิดคุณฟังผมมาถึงตอนนี้นะฮะและคุณยังงงๆอยู่ว่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ยคืออะไรนะฮะผมแนะนำให้คุณเริ่มต้นที่คำถามนะถามตัวเองว่าถ้าคุณมีเงินแล้วคุณจะเอาเงินไปทำอะไรนะแล้วคุณก็จะรู้ว่าคุณจะได้อะไรจากการถามตนเองด้วยคำถามแบบนี้ เอาละครับ Podcast นี้นะฮะน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะกับทุกท่านนะครับก่อนจบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามกดกระดิ่งนะฮะให้กับช่อง Strategic Man ด้วยครับและขอให้ทุกท่านมีความสุขนะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องตามที่ท่านตั้งเป้าหมายไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน Podcast ต่อไปครับสวัสดีครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง